หอยขมครับ
นี่ครับ แอดมินพามาเบิ่งหอยขมนะครับ โอ้ นี่ครับ วิธีเลี้ยงหอยขม
นี่แหละครับ
นี่ครับ เลี้ยงหอยขม ป๊าด
มันก็สิไข่ใส่นำแบบล้อยางที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ มันสิไข่ใส่จังซี่ล่ะ ถ้ามันหลายเดือนมา
นี่ครับ เบิ่งหอยพันธุ์เด้อครับ วิธีดูหอยพันธุ์
ก้นมันสิแหลมเปลือกบางครับ หอยม่วนนี่ มันสิแตกต่างกับหอยพื้นบ้านเฮา หอยพื้นบ้านเฮามันสิก้นมันสิม่น
ก้นมันจะม่น
ครับ
ตัวนี้ก้นมันจะแหลม
ก้นมันจะแหลมครับ นี่เป็นหอยพันธุ์
เขาเอิ้น โอ้ นั่นครับ เบิ่งเทื่อบักหอย โอ้ย เบิ่งเทื่อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ โอ้ย เบิ่งครับ บักหอย โอ้ย เบิ่ง
ที่ล้อรถเฮาผูกไว้นั่นปั๊บ ให้หอย
นี่ครับ บักหอย โอ้ โอ้ ล้อรถ แม่น ผูกล้อรถ ผมก็นึกว่าเอาบักหอยลงไปไว้ในหั่น พอขายวะ
ถือว่าบ่ทันขาย
บ่พอขาย
ครับ ผลิตบ่ทัน เอาง่ายๆ
ผลิตบ่ทัน ครับ โอ้ ติโถ ครับ สีเขียวนะครับ สำหรับฟาร์มเพิ่นนะครับ นี่ ก็จะมีทั้งฟาร์มปู ฟาร์มกบ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขาดบ่ได้ครับ ก็คือฟาร์มหอยนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิไปถามอ้ายเราว่าฟาร์มหอยเราอยู่หม่องใดนะครับ นี่ครับ ฝนก็ตกนิดนึงนะครับ บรรยากาศฟาร์มหอยเพิ่นครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ ก่อนฮอดฟาร์มหอยครับ นี่ครับ เห็นแล้วครับ โอ้ สวัสดีครับพี่เขียว
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> พี่เขียว ขายกล้วยบ่ครับ
ครับ ตัวนี้เป็นกล้วยหอมทองครับนี่
ปลาครับ คือหวีใหญ่ครับ
กล้วยหอมทองครับนี่
ปลาติโถ โอ้ย งามแฮงครับ หน่วยมันครับ อันนี้คือเป็นออเดิร์ฟนะครับ เบิ่งกล้วยหอมทองเพิ่น โอ้ย หลายต้น
ขั้นดินเขาว่างนะ เพราะว่าเขาขุดบ่อหมดละ
อ๋อ บ่อยขั้นดินว่าง
เหลืองใส่ครับ
โอ้
นี่ตัวนี้
มีทุกอย่าง
มาเบิ่งหอยครับตัวนี้
มาเบิ่งหอย
หอยขมครับ
นี่ครับ แอดมินพามาเบิ่งหอยขมนะครับ โอ้ นี่ครับ วิธีเลี้ยงหอยขม
นี่แหละครับ
นี่ครับ เลี้ยงหอยขม ป๊าด
มันก็สิไข่ใส่นำแบบล้อยางที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ มันสิไข่ใส่จังซี่ล่ะ ถ้ามันหลายเดือนมา
โอ้ ปะติโถ โอ้ อันหน้ามาทางพี้ได้
ครับ
ยังถ่ายรูปจักบาทเหมือนกันนะ
นี่หอยม่วนมันสิเป็นหอยพันธุ์ครับนี่ มาสังเกตเบิ่งนี่ ถ้ามันได้ 3 เดือน 4 เดือน มันสิออกมาก้นแหลมแบบนี้ครับนี่
นี่ครับ เบิ่งหอยพันธุ์เด้อครับ วิธีดูหอยพันธุ์
ก้นมันสิแหลมเปลือกบางครับ หอยม่วนนี่ มันสิแตกต่างกับหอยพื้นบ้านเฮา หอยพื้นบ้านเฮามันสิก้นมันสิม่น
ก้นมันจะม่น
ครับ
ตัวนี้ก้นมันจะแหลม
ก้นมันจะแหลมครับนี่เป็นหอยพันธุ์
เขาเอิ้นหอยจุบ
ครับ หอยขม หอยจูบบ้าน
หอยขม เฮานั่น หอยจูบบ้านเฮา
แต่มันเป็นคนละพันธุ์กับหอยพื้นบ้าน เอาง่ายซะ
หน่วยมันจะใหญ่กว่าไว้
หน่วยใหญ่กว่าครับ ถ้าได้ 5-6 เดือนหน่วยมันสิเกือบส่ำโปรตีนเลย
โอ้
ถ้าได้ 5-6 เดือนขึ้นไป หน่วยมันสิใหญ่แล้วก็เลี้ยงง่ายอีก
สุดยอด เลี้ยงง่ายอีกนะครับ นี่บรรยากาศบ่อเลี้ยงหอยเพิ่นนะครับ ทั้งข้างเป็นหยังอ้ายนี่
ทั้งข้างนี่เป็นเลี้ยงกบน้อยครับนี่ ที่เป็นแพนะ
เลี้ยงกบน้อย
บ่
และเส้นๆ นี่ดิ
เส้นๆ นี่คือเฮาผูกไว้ เอายา เอาล้อรถหอยครับ ให้หอยไข่ใส่นะ
ผูกไว้ เอาห้อยลอย เอ้า โอ้ นั่นครับ เบิ่งเทื่อบักหอย โอ้ย เบิ่งเทื่อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ โอ้ย เบิ่งครับ บักหอย โอ้ย เบิ่ง
ที่ล้อรถเฮาผูกไว้นั่นปั๊บ ให้หอย
นี่ครับ บักหอย โอ้ อ๋อ ล้อรถ แม่น ผูกล้อรถ ผมก็นึกว่าเอาบักหอยลงไปไว้ในหั่น ผูกล้อรถ
ครับ หอยมันก็สิไข่ใส่ในล้อรถเฮา
ล้อรถจักรยานยนต์
แม่น
ต้องผ่าเคิ่งบ่ครับ หรือจั่งใด
ครับ ผ่าเคิ่ง
ถ้าบ่ผ่าได้บ่
ถ้าบ่ผ่าเวลาเฮาเก็บขายมันเก็บยากครับ มันสิเต็ม มันสิแน่น
มันจะไปอยู่ใน
มันสิแน่นเลย ถ้าผ่าเคิ่งปั๊บ บัดนี้เวลาเฮาเอาเนาะ เฮากะละมังลงลอยปุ๊บ เฮาหูดจากจากใส่เลยนะ หูดใส่กะละมัง เฮาจะมาคัดไซส์ขายบาด
หูดใส่กะละมัง
แม่น
ยามลงจั่งใดอ้าย ย่างลงไปเลย
บ่ เพราะว่าน้ำบ่เลิก น้ำแค่ 60 เซนนี่
เอาบ่
น้ำบ่เลิกเด้อตัวนี้
บ่อนี่ 60 เซน
แม่นครับ
เอ้า บ่ได้บ่อ 3 เมตรนะครับ บ่อ 60 เซน
60 เซนครับ
ห่วย เดี๋ยวเบิ่งเด้อ สิถามให้ผู้ชมเพิ่นเบิ่งนะครับ นี่ครับ ลอยๆ อยู่นั่นคือต้นกล้วย เอาลงไปหยังอ้าย
คือลงไปให้มันเป็นอาหาร เพราะว่าต้นกล้วยปั๊บถึงน้ำปั๊บมันสิมีน้ำเมือกออกมา หอยก็สิกินบาดนี้
เอา
มันสิเป็นยางเป็นหยังกันบ่ล่ะ
บักหอยกิน
แม่น นี่คล้ายๆ ก้านพร้าวนี่เป็นหยังคือเอาลงไปครับนี่
เอาเป็นหยังคือเอาใส่บักก้านพร้าว เอาก้านอื่นๆ บ่ได้บ่
แม่น คือเอาลงไปปั๊บนี่มันเห็นบ่ มันสิมีเมือกออกมาเลย มันสิเปื่อย หอยมันก็สิดูดกินม่วนนี่บัดนี้
โอ้ ดูดกินเมือกกันที่มันเปื่อยๆ ออกมาน่ะ
แม่นครับ แม่น
เอ้า
มันสิวางไข่ใส่พร้อม
มันเป็นอาหารแล้วก็เป็นที่วางไข่พร้อม
เป็นที่วางไข่มันนั่นนะ
อ๋อ ต้อง
หอยนี่มันสิบ่วางไข่ใส่ดินนะครับ มันต้องใส่นำง่าไม้ ใส่นำหยังก็ได้ จังซี่นะ
ที่ให้มันได้เกาะได้
แม่น ที่มันได้เกาะ
ติโถ เป็นความรู้เลยนะครับ สำหรับบักหอยขม แล้วหอยนี่ขายจั่งใดอ้าย
คือเดี๋ยวนี้ขายอยู่ประมาณ ถ้าคัดไซส์นั่นอยู่ 120 ครับ โลหนึ่ง
120 บาท
ครับ ถ้าบ่คัดนี่อยู่ 80 บาท
80 บาท ก็คือแบบ
หน่วยใหญ่หน่อยๆ
รูดใส่เลย
แม่น รูดใส่เลยนั่น 80 บาท ถ้าคัดไซส์พร้อมไข่นั่น 120
พอขายบ่
แม่น
พอขายบ่ครับตอนนี้
นะ
ถามแบบว่า
บ่พอขายเลยครับ
ถามแบบว่าแบบจังซี่เลยนะ พอขายบ่
ถือว่าบ่ทันขาย
บ่พอขาย
ครับ ผลิตบ่ทัน เอาง่ายๆ
ผลิตบ่ทัน ครับ โอ้ ติโถ ตาดบ่พอขาย แต่ว่าบักหอยเราเป็นบักหอยอันพันธุ์เด้อครับ บ่แม่นบักหอย
เกษตรพันธุ์นี่คือบักหอยเกษตรนะ
เป็นบักหอยเกษตรเด้อครับ เป็นพันธุ์เกษตร
อยู่แต่บักหอยเกษตรนะ
นี่ครับ โอ้ เราจะมีลงไว้ตลอดตัวนี้
แม่น
ลงก้านบักพร้าวไว้เด้อครับ ก้านบักพร้าว บาดนี้มันเปื่อยเฮาจะเอาขึ้นไว้
แม่น ถ้ามันเปื่อยมันกินเบิดเฮาก็เอาขึ้นบาด เอาตัวใหม่มาเปลี่ยน
มันกินเบิด
กินเบิด
เบิดเลยบ่ หล่อนเลยบ่
ซ้ำนี่บ่เกิน 3-4 เดือนเหลือแต่ก้าง
กินใบมันนี่นะ
แม่น
เลี้ยงแบบนี้ก็บ่เปลืองหัวอาหารแล้ว <laughs> เลี้ยงเอาแต่เงินตัวนี้ <laughs> แม่นบ่
แม่น
ลงตัวเดียวเอาแต่เงินอย่างเดียวเลยนี่ ปาด คือดีแท้ บักหอยขมนี่ เป็น แล้วได้เปลี่ยนน้ำบ่อ้าย บักหอยขมเปลี่ยนบ่
บักหอยขมนี่บ่ค่อยได้เปลี่ยนครับ อย่างขี้ไร่ก็เป็นปีซะนี่
เอาเลี้ยงสิเลยเป็นปีเลย
เป็นปีเลยครับ
เอ้า ก็แปลว่าบ่ได้เปลืองน้ำเปลืองนุ่มคืออย่างอื่นที่ซั่น
แม่น
โอ้ตาย
บ้านเกลืออาหารเนาะก็เป็นอาทิตย์แล้วจังให้เทื่อหนึง
ไปกินอาหารยังไง
เขาให้ปุ๊บ ไอ้ให้หัวอาหารปลาดุกเขานี่แหละครับ
อาหารปลาดุกว่านยังไงบัด
กับห้ำครับ เฮาหัวอาหารปลาดุกกันบ่แช่น้ำให้มันเปื่อยเฮาก็ซื้อห้ำอ่อนมาเด้เน้นห้ำอ่อน
ห้ำอ่อนผสมอาหารปลาดุก
ครับ แม่น
คั่นใส่กันบ่
แช่น้ำให้อาหารเปื่อยแล้วก็เอาห้ำลงแล้วก็คั่นด้วยกัน
เฮ็ดจังไดบัด
ให้เป็นเนื้อเดียวกันแหละจังหวาน
หว่านเป็นก้อนหรือหว่านแตก
ว่านเป็นก้อนก็ได้ว่านแตกๆก็ได้ว่านแบบเป็นก้อนเนี่ย
ๆมันจะไม่ยางหากินเอง
แม่น เพราะว่าพวกนี้มันบ่สวบกินนะมันแค่ดูดกิน
มันอยู่ได้โดนบ่ไอ้หัวอาหารม่วนนี่
ประมาณอาทิตย์หนึ่งจังให้เทื่อหนึ่งครับ
ย่านน้ำเน่า
ครับอย่าไปให้รู้ถ้าให้รู้เพราะมันกินบ่เปลือง แต่อยู่ได้โดยธรรมชาติของหอยมันก็กินแบบกินขี้ไข่น้ำกินหยังอยู่แล้วหมดล่ะ เฮาให้หลายไปน้ำสิเน่า
ปฏิโถ ข่อยว่ามันศูนย์ความรู้เลยครับนี่พี่เขียวนี่สุดยอดดีๆนะอายเรา นะครับแล้วก็เป็นความรู้สำหรับ เกษตรกรมือใหม่หรือมือเก่าเลยนะครับ
ครับผู้เพิ่นจะเครียดกันลองได้ครับ
ลองได้ถ้าแบบว่า ติดบางไดก็โทรหาอ้ายเราโลดนะครับเพราะว่าผมสิลงไว้ทุกคลิปนะครับที่เป็นเบอร์อ้ายเราไว้ใต้คลิปทุกอันเลยนะครับ โทรมาหาอ้ายเราเลยนะครับเรายินดีให้ทุก
ครับ
คำถามนะครับที่ถามมาด้วยครับ โอ้บรรยากาศดีนะครับนี่ก็คือ
พวกใจรักเกษตรนี่โทรมาถามได้ครับ บอกเท่าที่ฮู้
บอกเท่าที่ฮู้นะครับถ้าบ่ฮู้ก็บอกบ่ได้เดี๋ยวมันจะผิด
ครับถ้าบ่ฮู้ก็บอกบ่ได้ ครับ
<laughs> แม่นอยู่ครับ
โอ้ยหาผู้ใดเก่งกว่าก็ขอโทษขออภัยแล้วครับว่าบ่ถือ
ครับผู้มีความรู้มาแชร์กันอยู่ในคลิปแล้วกันเนาะแชร์ความรู้กันนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็
ผู้เพิ่นเก่งครับ ครับ เพราะว่าของนี้บ่ได้เรียนมาเนาะแค่ว่า
ซึก
ภาคปฏิบัติซะเอาง่ายๆบ่ได้มีทฤษฎี
ภาคปฏิบัติล้วนๆเลยนะครับ
ล้วนๆเลยครับคือเบิ่งเอาสังเกตเอาแล้วก็มาเว้าสู่หมู่สู่พวกฟังนะ
อันนี้ก็เป็นเกษตรผสมผสานเนาะไอ้เนาะแล้วเป็นหยังต้องปลูกกล้วยหลายๆเลยมันซอยหยังครับ
คือซอยหนึ่งบ่ให้คันดินว่างเปล่า สองบ่เฮาก็ได้ขายพร้อมขายทั้งหน่วยมันทั้งหนอมัน
นี่กล้วยหยังไง
ตัวนี้เป็นหอมทองครับ
หอมทองเอา
เป็นหอมทองทั้งผลเป็นกล้วยไข่ครับ
นอนบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ นอนบ่ใหญ่เครือมันคือใหญ่แท้
พันธุ์มันดีกว่าจาก
<laughs> พันธุ์มันดีว่ะโอ้ยเนาะงามแฮง พุ่นน่ะเครือมันเด้อครับ
นี่ก็เริ่มเห็นว่าบ่มันหลายเดือนนะจังว่ามันพ้น
อันนี้บ่อนี่หยังไงบ่อหยังนี่
ตัวนี้เป็นบ่อเก็บน้ำครับพร้อมกับเลี้ยงปลา เพราะว่า
อ๋อ
คือม่วนผมเลี้ยงหอยกุ้งฝอยหอยขม
เอาทอมันมานี่เอามันไปวัดสุบ่อตัวนี้น้ำนี่
ไปวัตถุบ่อครับนี่คือตัวนี้เป็นบ่อเก็บน้ำ
อ๋อน้ำ
ครับ
ดึงจากบ่อนี่แหละครับ
ดึงจากบ่อใหญ่วันนี้
ไปวัดสุบ่อเลยถึงฮอดอัน
ครับ ครับ
ฮอดบนเด้อครับพูนครับมัน
คือบ่อนี่มันเลิกกันบ่ มันเก็บน้ำหลายเฮาก็สูบไปใส่บ่อตื้นนี่เพราะว่าคือบ่อนี่มันเลิกแค่60เซนนี่
อ๋อบ่อตื้น บ่อกบบ่อเก็บนี่ก็ไปจากนี่เบิดเลยบ่ครับ
ครับครับครับ นี่ละไปจากนี้
โอ้นี่ เราเฮ็ด บริหารจัดการน้ำได้ดีแห้งเลยครับ โอ้สบายเลยหอยนี่ กี่เดือนได้ขาย
ถ้าคือผมสังเกตเนาะอย่างต่ำต้องให้6 เดือนขึ้นไป เป็นอย่างคือว่า6 เดือนถ้า6 เดือนปั๊บลูกที่มันออกรุ่นแรก มันสามารถออกลูกได้อีกเขาจะขายแม่มัน
อ๋อให้แม่มันออกลูกจักสองเทื่อก่อน
แม่น
แม่นบ่
บานลูกที่มันเกิดรุ่นแรกปั๊บมันได้6 เดือนปั๊บมันสามารถออกลูกอีก เขาจึงเก็บแม่มันไปขายเก็บแม่ไปขายเอา
อ๋อคือมันจะบ่ขาด
มัน
บ่ขาดช่วงอ๋อก็คือแบบว่า
ครับครับ
ลูกชุดแรกออกลูก
สามารถ
ได้ซะก่อน
ครับ
ออกลูกได้ซะก่อนจะขายแม่มัน
ขายแม่มัน
โอ้มีสูตรขาย
คือเป็นการลงทุนที่ว่าง่ายซะสมมุติว่าเขาซื้อมา10 โลแม่นบ่เขาเลี้ยงมา6 เดือนปั๊บ10 โลเขาเก็บไปขายอีกก็ได้เมื่อนั้นคือจงไว้บัด
เป็นอีกชุดหนึ่ง
ครับเป็นอีกชุดหนึ่ง
แล้วอ้ายลงบ่อนี่กี่โลครับ
นี่บ่อ
เริ่มแรก
ลง20 โลครับนี่เริ่มต้นที่แรกนี่บ่อ
20 โล 20 โล
แต่ว่านี่มันก็ขายไปประมาณเกือบ200 โลเลย
200 โล
ครับนี่ขายไปเกือบ 200 โล
อันนี้เฮ็ดไปกี่ปีแล้วครับนี่
นี่เพิ่งเฮ็ดมาเลยบ่ทันถึงปีครับเว้ากันเป็นเดือนบ่ทันถึงปีครับนี่
เดือน บ่ถึงปีขายได้เกือบ200 โล
แม่น
โลละ80คิดเอาเด้อครับ ผมก็บ่บวกให้หรอกหลายบาทอยู่
ครับ
ได้ทุนแล้วละ
ได้ทุนแล้ว
กำไรพร้อมแม่นว่า
แม่น
ทุนน่ะได้แล้ว อันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถามว่าหอยแบบนี้ก็มาเอากับพี่เขียวได้เป็นบ่ครับ
ได้ครับ
ก็ขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือขายเป็นโลคือกัน
ครับขายเป็นโลคือกัน
แต่ว่าก็ขอตัวใหญ่ๆแน่จังซี่บ่ครับ
แม่นก็แล้วแต่ผู้ซื้อถ้าอยากซื้อราคาถูกก็บ่ได้คัดให้ถ้าซื้อราคาสูงแน่ก็คัดให้จังซี่นะ
โอ้ผมก็เริ่มอยากเลี้ยงแล้วเด้อครับตอนนี้ <laughs> อันว่าบ่ถึงปีนี่ขาย200 โลนี่โอ้บ่ก็บ่เลิกนะครับเพิ่นเน้นบ่บ่เลิกต้องบ่เลิกแม่นว่าอ้าย
ครับ
บ่ห้ามเลิก
น้ำเลิกบ่อยู่เด้
หึ
มันน้ำเลิกมันสิมาอยู่รอฝั่งแต่นี่ก็ได้กรณีน้ำมันบ่เลิกก็บ่มันก็สิอยู่ไปทั่วเลย
อยู่ทั่วทั่วบ่อ
อยู่ไปทั่วบ่อเลยเห็นบ่ที่ผมวางไว้นั่นไอ้วางยางรถนั่น
นี่คือ60เซนเนาะ
ครับ60 เซน
60เซนเด้อครับ นี่คือความรู้เลยนะครับบ่อย่าเลิกเพราะว่าเพิ่นจะได้ไปทั่ว
มันต้องขึ้นมาหายใจอยู่แล้ว
อ๋อ
สิอยู่น้ำเลิกเลยเมื่อไหร่มันตาย
อ๋อ
ในกรณี
แล้ว แล้วผมถามนิดนึงครับสำหรับเผื่อว่าเกษตรกรหรือแบบผู้ชมมันอยากรู้เฮาเอาที่เพิ่นเลี้ยงในบ่อปูนอ่ะถามเป็นความรู้ด้วยครับว่า
ครับ
มันจะใหญ่ไวซ้ำแบบนี้บ่ล่ะกะ มันความการรอดมันจะสูงกว่าบ่
การรอดมันสิบ่สู้เฮาเลี้ยงใส่บ่อดินครับ
แม่นบ่
แล้วก็การขยายพันธุ์ก็ช้าอีกเพราะมันบ่อยู่กับธรรมชาติ เอาไปเลี้ยงใส่บ่อปูนอย่างนั้นคือหนึ่งบานถ้าเฮาเลี้ยงใส่ท่อปูนบ่เฮาสิมาเฮ็ดเป็นธุรกิจบ่ได้คือเลี้ยงมาโชว์ซื่อ
เลี้ยงไว้โชว์เลี้ยงไว้กิน
ครับไว้กิน
นิดๆหน่อยๆซะ
ครอบครัวครับ
แต่ถ้าแบบนี้เฮาสามารถขายเป็นโล100โลเป็น20โล30โลได้เนาะ
แม่น
เอาง่ายๆก็นี่นะครับอ้ายเราตอบให้แล้วก็คือว่าเลี้ยงไว้กินเนี่ยพอได้
เออแม่น
นะครับแต่ว่าถ้าจะเลี้ยงเป็นธุรกิจแบบว่าไว้ขายแบบหลายๆโลหรือ20โล100โลเนี่ย
มันต้องเฮ็ดแบบ
ต้องเฮ็ดบ่อดินนะครับ เป็นบ่อดินแล้วก็เฮ็ดเป็นก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิเลี้ยงเฮ็ดหยังเนาะ
ครับ
เลี้ยงไว้เฮ็ดกินในครัวเรือนก็ซ้ำนั่นก็ได้นะครับ แต่สายพันธุ์นี้แนะนำเป็นสายพันธุ์แบบนี้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ถ้าเป็นสายพันธุ์บ้านเฮานี่บ่ค่อยรอดแม่นว่า
เขามาเลี้ยงปั๊บแต่เป็นสายพันธุ์มาเฮาปั๊บมันออกลูกแล้วมันจะตายครับ
ฟู
สุไปเอามาลงสัก20โลเนาะหามันออกลูกประมาณเทื่อหนึ่งสองเทื่อปั๊บ เวลาเขาสิได้ครบ6เดือนถ้าเปรียบเทียบ6เดือนปั๊บเขาสิไปจับขาย แม่พันธุ์มันอาจสิบ่เหลือเพราะ10โล
มันตาย
มันตายครับ
โอ้
แต่ถ้าเป็นหอยที่เขาผ่านการเลี้ยงมาแบบนี้เป็นหอยเกษตรพันธุ์นี้มันสิบ่ค่อยตายตายบ่ถึง1%แต่ที่ผมเคยเลี้ยงมา เพราะว่ารอบแรกผมก็เป็นคนบ่อยากค่อยเชื่อคนเนาะมีคนแนะนำว่าให้เลี้ยงหอยพันธุ์นี้ ผมว่ามันต้นทุนมันสูง
ก็เลยไปเอาหอยบ้านนะธรรมดา
เลยไปซื้อหอยบ้านเนาะโลละ15บาทโล20 บาทก็โล
แมน ผมก็ว่าอยู่
ครับผมเอามาลง800กว่าโลของผม ไปจับไปขายพอถึง400โลเมื่อนั้นมันตาย
บ่ยัง
ตายถึง50%เลยล่ะ
แต่ตัวนี้ พันธุ์นี่
ครับ
เอามาลง
บ่ถึง 1%
บ่ถึง 1% เหลือก็เบิด
ครับ ครับเหลือเกือบเบิด สิว่าบ่ให้ตายเลยเป็นไว้ของมีชีวิตบ่
แต่ว่า แมนมันต้องตาย
มันตายอยู่แต่ว่าอายุมันยืนกว่าหมู่นั่นถ้าคือผมเลี้ยงเบิ่งเด้
อายุยืนแล้วก็การขยายพันธุ์ที่ดีกว่าแล้วก็ร่างกายเขาแข็งแรงกว่ามั้ง
การขยายพันธุ์ก็เร็วกว่ากัน แม่นแม่นแม่นครับแม่น
คิดว่านะ
แม่น
สุดยอดดีๆว่าอายเราแต่ว่าก็แนะนำด้วยครับเกษตรกรถ้าอยาก
ครับ
เลี้ยงคืออายเราก็ หอยตามธรรมชาติก็เลี้ยงได้แต่ว่า
ก็เลี้ยงได้
อัตราการรอดอาจจะน้อยแน่ เนาะแต่จะเลี้ยงก็เลี้ยงเป็นหอยที่เป็นหอยเกษตรที่อายเราเลี้ยงเนี่ยครับเพิ่นผ่านประสบการณ์มาแล้ว
ครับครับ แค่ลุกมาแล้ว
<laughs> เหมือนเคยรู้มาแล้วเหมือนปูครับเดี๋ยวปูเราจะทดสอบถ้าปูเราผ่านนี่เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอีก
แล้ว แต่มันผ่านได้ที่ว่าสู้มือฟัง
<laughs> เอ้ยครับ
หมูนั่น
ดีดีดีโอ้ยพี่เขียวเราสุดยอดแห่งครับ กันสั่น มือนี่ก็คงสิเอา ไว้ซ้ำนี่ก่อนเลยครับสำหรับหอยขมเนาะ
ครับ
สำหรับมือนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่เขียวอีหลีครับสำหรับ
ครับ
ให้ทางช่องเกษตรพาเพลินนะครับได้มา เบิ่งสวนผสมผสานเลยครับจักจะเอื้อนว่าสวนผสมผสานหรือเป็นฟาร์มเลยครับมีทุกอย่าง <laughs> มีทุกอย่างเลยครับทั้งต้นไม้ทั้ง ปูปลาหรือกบเขียดนะครับในน้ำนี่ ทุกบ่ออ้ายเล่าเป็นเงินเบิดนะครับคือมีปลาทุกบ่อไว้
ครับมีปลาทุกบ่อมีกุ้งทุกบ่อมีหอยทุกบ่อ
<laughs> มีกุ้งทุกบ่อลืมถามนะครับมีอีกอันนึงลืมถามนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับในคลิปนี้ บ่อทุกบ่ออ้ายเล่ามีกุ้งฝอย
มีกุ้งกับกุ้งฝอย แต่ว่ากลางเวทมันให้เบิ่งบ่ได้เพราะว่ามันบ่ขึ้นมา ท่านบอกว่าสิว่าตัวกันเนาะ
กุ้งฝอย ครับ นี่ครับนี่ครับบ่อนี่มีกุ้งฝอยบ่อนั่นก็มีกุ้งฝอยนะครับมีกุ้งฝอย
เพราะว่าผมเหมือน ของเลี้ยงใส่บ่อดินเลยเนาะมันบ่คือเลี้ยงใส่ไผ่แยงเพราะสิว่ายกให้เบิ่งได้นะ
กะ ถึงเวลาจึงเอาอวนมาลากกันเลยนะครับโอ้สุดยอดนะครับทุกบ่อมี
ครับ ครับครับ
3-4 อย่าง <laughs> เป็นเงินเบิดนะครับ โอเคครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่เขียวหลายๆครับ
ครับ
จังไดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรพาเพลินให้นำด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ ถ้ามี ข้อสอบถามได้ เกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับกบเกี่ยวกับปูหรือเกี่ยวกับ หอยจังซี่นะก็โทรมาหาอ้ายเราได้นะครับ พี่เขียวเรายินดีนะครับ ที่จะให้คำแนะนำนะครับ เป็นคำแนะนำแล้วก็เป็นประสบการณ์เนาะ เอามาคุยกันนะครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวผมขอเบอร์โทรพี่เขียวไว้ให้เกษตรกรหรือผู้ชมที่เขามาเบิ่งนะครับ เพื่ออยาก
ครับ
โทรมาถามพี่เขียวนะครับ
ครับ
กะขอเบอร์เด้อนะครับอ้าย เพราะว่าจะได้คุยกันง่ายๆ เนาะ
ครับ ครับ 082
082
866
866
4505 ครับ
4505
สนใจในการเลี้ยงกุ้งหอยปูปลาโทรมาถามได้ครับ บอกได้เท่าที่ฮู้
บอกได้เท่าที่ฮู้
ไผอยากมาซื้อมาหยังกะได้ครับ ถ้ามีก็ขายให้
ถ้าบ่มีก็บ่ได้ขาย โทรมาถามก่อนดีกว่าเนาะ
โทรมาถามก่อนครับ ถ้าใครสนใจโทรมาถามก่อน
เออ ครับผม ดีหลายนะครับเนี่ย
ถ้าว่ามีก็จั่งมาเอา เพราะว่าคือหอยนี่ผลิตบ่ทันเลย
หอยนี่ขายดีแฮะ
ครับ หอยขายดีครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็คงจะไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ